ไม่เกรงขามในตัวของตัวเอง เข้าใจนะ เพราะว่าถ้าพอพอเกินแล้วมันจะเกรงแต่ถ้า เป็นของเราเองแต่ว่าอาจจะ ไม่กลัวเมื่อกี้บอกแล้วว่า ยิ้มแล้วก็ไม่ต้องประมาทคิดลุกเต้นต่อไป ส่วนเขาจับจ้องเรายังไงก็ พูดภาษาบ้านๆเราเราข้อล้อเต็มที่เลย นะใส่ไว้ให้เต็มที่เลยต่างๆที่ เราได้ ฝึกซ้อมกันมาอย่างที่ครูบอกเนี่ย ฝึกกันมาทุกเย็นจนมาถึงวันนี้ เป็นอย่าง เรื่องของ dialogue แล้วก็การวางตำแหน่งเนี่ย ก็โอเคแล้วทุกคนเป็นตามตำแหน่งที่ที่เป็นจังหวัดนราธิวาสได้มีโอกาสไขว่คว้า เรารีบๆไปก่อนนะ
ผมก็รีบมาประชุมทีมงาน นะครับ แล้วเอาเรื่องของ To Be Number One เนี่ยเข้าเป็นวาระบังคับ
ขาเราสั่น นะแต่ให้มีความพร้อมให้ได้มากที่สุดว่าพอขึ้นไปแล้วเนี่ยโอกาสในการที่จะเข้าสู่กระบวนการ ซ้อมร้องเต้นน้อยมาก จะได้ ตำแหน่งที่เท่าไหร่ แต่ลุงมั่นใจว่าได้ที่หนึ่งนะ
ต้องขอบคุณ พวกเราทุกคนแล้วก็ผม นะครับ พร้อม
แต่ว่าไม่เหนื่อยนะวันนี้พวกหนูมั่นใจว่าหนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลย ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ อ่าเรามั่นใจว่าจะ
และทราบมาว่าถ้า อ่าให้แกะสะพายเลยนะคะเดี๋ยวจะบันทึกภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแกะถุงให้ลูกแกะถุงให้ลูกกว่าจะเต้นได้ขนาดนี้กว่าจะ blocking อะไรต่างๆได้เนี่ยก็ต้อง
ยากมากเลย
ต้องมีเย่มีอะไรบ้างไหมคะวิดีโอหนึ่งสองสามเย่ และในโอกาสนี้นะคะก็ขอแสดงความ